สวัสดีค่ะเอฟ
ชอบ
ซี คนมีฝันนะคะ วันนี้จะให้อาจารย์อุสรุปตัวเลขวันนี้
ตัวเลข อืม
คนดวงดี
นี่ ซื้อทุกงวดอาจารย์กุย อาจารย์ปุ๊ซื้อสองศูนย์แล้วอาจารย์กุยเป็นไงสองศูนย์ โอเคเนาะว่าเลขชอบเลขเหมือนกันกับอาจารย์
มันอยู่ในชุดเดียวกันเลยเนาะ
อ่าอยู่ในชุดเดียวกันนะครับอยู่สองศูนย์
สายเส้นเดียวกัน
อ่าเซนเดียวกันนะ อันนี้เป็น
แต่แต่
อาจารย์โกยนั่งกับผมก็ได้
เดี๋ยว
เป็นของพี่อุนะพี่อุซื้อแค่นี้
เออเออเออ
ปัสสาวะ
ใช่ไหมพี่อุ
ครับผม
ซื้อแค่นี้
ซื้อแค่นี้ครับ
ซื้อแค่นี้เลยนะครับ
ครับ
ซื้อแค่นี้เลยนะครับ พี่อุซื้อมาแล้ว แต่ลอตเตอรี่ไม่ต้องพูดถึงนะ
ลอตเตอรี่ไม่ต้องพูดถึงครับนี่
นะครับ งวดนี้ถ้ามาก็ได้เยอะนะ
เดี๋ยวขอดูก่อนนะแป๊บหนึ่งพี่อุ
เยอะๆครับเอาเลย
อ่าประวัติก็จะได้อ่า
นะ
อิ่มท้องไปด้วยนะครับ
อิ่มท้องไปด้วยครับ
<laughs> นะครับ
ไหนไหนผมหลับตาผมจะจับดูดิ
ดีครับสวัสดีครับ
อ่าจับดูหลับตาจับดูเลย
เออ
นี่นะคะเลขพี่อุ
อ่าอ่าหลับตา
ไม่ไม่ต้องหลับหรอกแค่
นะคะ
ก็
คุณผู้
มองเห็น
ขอบคุณพี่
ชมนะคะแคปหน้าจอ
เดี๋ยว
อุ๊ดนะพี่อุ๊ดที่มาแบ่งปันตัวเลขนะ
ไว้เลยนะคะ
ครับ
ผมจะเอาเลขหน้า
ขอบคุณพี่อุ๊ดมากนะเพราะว่าไป
สามตัวไหม
อืม
ที่ไหนถ้าใครติดตามชมคลิปของเรานะครับถ้าคลิป
อืม
ถ้าขาดห้ามว่าผมเด้อ
ของเราก็ จะ
ครับไม่เป็นไรอาจารย์โกยดึงก่อนแล้วครับ
อาจารย์โกยกำลังดึง
นี่เลขหน้า
อืม
อ้าวเลขที่เราชอบนะ
เอา
อาจารย์โกยดึงเลข
ดึงเลขหน้า
เอาเลขหน้าให้นะ
เลขหน้า
แปดสองเจ็ด
แปดสองเจ็ดเอ้ย
แปดสองเจ็ด
ถือถือถือโชว์ถือโชว์ถือโชว์
แปดสองเจ็ด
ลอตเตอรี่เด้อครับเด้อ
ดึงดึงเอาเลขหน้านะแปดสองเจ็ด
เออ ดึงเอาเลขหน้าครับแปดสองเจ็ดครับ
แปดสองเจ็ด
นะเราไปดูเลขหลังนะเพราะอาจารย์โกยดึงเพื่อเพราะว่าเลขหลังยังไงเราก็ซื้อกันอยู่แล้ว
เลข ครับ
แต่เลขหน้าเนี่ยอาจารย์โกยดึงว่ามันจะแม่นไหมมันก็เหมือนอ่าสองสองเจ็ดศูนย์เหมือนเมื่อ
นี่ดึงเลขหน้า
ครับ
กี้เลย
ครับ
นะอันนี้แต่ว่ามันจากแปดมันก็เป็นสองเป็นแปดสองเจ็ดนะ
ครับ
นะครับอ่ะไปพิจารณากันแล้วกันนะครับ
สามหนึ่งห้าก็สวยนะพี่นะเป็นเลขพี่ด้วยนะสามหนึ่งห้านี่
ครับ เลขที่ครับ
เลข เลขสามหนึ่งห้าเพราะว่าซื้อไว้นานแล้ว
สามหนึ่งห้า
ซื้อไว้นานแล้วครับดึงห้าครับอืมยังไงก็ซื้อครับ
ยังไงก็อ่ายังไงก็ซื้อนะครับ
ถ้ายังไงผมขออนุญาตกลับก่อนเด้อ
กี่ใบพี่ทั้งหมดอีกกี่ใบ
ครับก่อนเลยครับอาจารย์โกย
เป็นร้อยครับ
ร้อยใบ
นะครับ
เพราะ
ครับ
มันปวดท้องหนัก
โอ้ปวดท้องหนักแล้ว
ครับผมครับโอเค
อ่านะครับ อาจารย์โกยไปแล้วนะครับ
อืม
ก็มาดูตัวเลขของพี่อุ๊ดกันนะครับ ก่อนที่จะร่ำลากันนะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณพี่อุ๊ดใครที่ดูหรือติดตามชมคลิปมาโดยตลอดพี่อุ๊ดก็จะให้ตัวเลขมาเป็นประจำนะงวดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงวดครับกับพี่อุ๊ดนะครับกับตัวเลขสรุปท้ายรายการของเรานะครับ
ครับผม อืม
ใครที่ชอบก็เอาไปเน้นไปเล่นตามเมื่อวานเราก็บอกแล้ว
ครับ
เมื่อวานซืนเราก็บอกไปแล้ว วันนี้เราก็มาย้ำอีกทีหนึ่งครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบก็เล่นตามกันดูนะครับ วันนี้ผมประวัติวรินทร์นะครับ จากพีนิวสุรินทร์เลนและพี่อุ๊ดและก็ ผู้สาวคนสวยโบฮูมาจากไหน
เออ เออช่องอะไร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคนมีฝันค่ะ
ลง
คนมี
สวัสดี
อ๋อ
ฝันเออ
ค่ะ
น้องคนมีฝันนะครับก็
เออเออช่องคน
ค่ะ
นะครับก็มาด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็มาถ่ายทำนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับพี่อุ๊ดนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อุแป๊บหนึ่งจะถามว่าพี่อุได้กี่งวดแล้วนี่
ได้มาหลายงวดแล้วครับ
หลายงวดนี่คืองวดที่
งวดนี้งวดแต่มันถูกมาเรื่อยๆบน
ถูกมาเลย ลอตเตอรี่กี่ใบพี่อุ
งวดที่แล้วบนสามร้อยล่างเจ็ดห้านี่ก็หนึ่งร้อยแล้วก็ลอตเตอรี่สี่ใบครับ
สี่ใบเลขท้ายสองตัวสี่ใบ
ครับ
โอ้ได้ถึงอยู่สี่หมื่น
ครับได้สองสามหมื่นประมาณนั้นแหละ
ดวงดีมากนะพี่อุเนาะ
ครับผม
วันนี้ก็ได้ลอตเตอรี่ร้อยใบวันนี้ที่ชอบที่สุดนะ
ชอบที่สุดคือสองศูนย์ครับ
สรุปให้หน่อย สองศูนย์
ที่นี่ห้าตัวเต็งครับนี่สองศูนย์หนึ่งห้าเก้าศูนย์สองห้า
ห้าตัวเต็ง
หนึ่งเก้าครับ
หนึ่งเก้า
ครับ
แต่ว่าเลขสองศูนย์นี่หลายสำนักมากเลยนะ
เอาหนึ่งสองศูนย์มาใส่ครับ
หนึ่งสองศูนย์
ครับ
แต่ชอบเลขหลักกิโลเมื่อวานน่ะ
แล้ว
สองศูนย์ที่ยังไม่ออก
ครับสองศูนย์ ครับที่ยังไม่ออกครับ
นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะฝากดูนะนะคะนี่ฝากแคปหน้าจอเลยนะคะ เอฟ ซี คนมีฝัน ค่ะขอบคุณพี่อุ๊ค่ะค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ